สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้เขียดมานะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ ก็มี คนเอามาขายนะครับ ก็ไม่ได้ไปหาเองหรอกครับ ก็หากินไม่ค่อยเป็นนะฮะแต่ก็ ทำกินเป็นอยู่ <laughs> ก็ซื้อมาในราคา100 บาทนะก็ถือว่าได้เยอะมากนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่รู้จะทำอะไรกินกันก็พอดีอยากกินคั่วนะครับคั่วแบบแห้งๆนะเราก็เอามาเอาขี้ออกก่อนนะครับ เอาขี้เอา แยกไข่ออกนะครับ แล้วก็สับไปเลยนะครับ สับให้ละเอียดนะฮะ สับละเอียดแล้วเราก็จะไปรวนก่อนหนึ่งรอบนะครับรวนเพื่อให้มันไม่คาวนะครับ รวนให้แห้งหน่อยนะครับ แล้วก็เราก็จะมาเริ่มผัดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วครับ แล้วเราก็มาเตรียมเครื่องครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีพวกกระชายนะฮะเครื่องผัดเผ็ดนั่นแหละครับ พริกไทยนะครับพริกไทยอ่อนนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ โดยใส่พริกแกง เผ็ดนะครับ หรือพริกแกงส้มก็ได้นะฮะผัด ให้หอมนะครับ เมื่อพริกแกงเราหอมได้ที่ก็เอาใส่มาเลยนะครับเขียดของเราที่เรารวนไว้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ก็ผัดให้หอมเลยครับ ก่อนที่เราจะปรุงเครื่องนะครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วครับ คราวนี้เราก็มาปรุงเลยนะครับปรุงรสชาติ ผมก็จะใส่น้ำตาลตัดเข้าไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันหวานหน่อยนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะมี ใส่ผงชูรสนะฮะแล้วก็น้ำปลานะฮะ ผัดอันนี้คือปรุงไม่ต้องมากครับเพื่อนๆมันก็อร่อยนะฮะ ใส่น้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสนะฮะก็ประมาณนั้นนะฮะ ชอบรสไหนแล้วก็ปรุงเพิ่มได้เลยนะฮะ ก็จะใส่ทีเด็ดด้วยนะครับพริกไทยป่นนะฮะพริกไทยป่นใส่เข้าไปก็จะให้ความรู้สึกหอมนะครับกลมกล่อมนะฮะเข้ากันดี ก็คนไปนะครับเอาให้สุกเลยครับตอนนี้ ก็สุกแล้วครับส่วนหนึ่งนะครับแต่เราอยากให้เข้าเครื่องนะ ผัดพวกนี้ไม่จำเป็นต้องปรุงซอสอะไรนะครับเพราะว่า แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับเพื่อนๆมันได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะครับแล้วก็เอา กระชายที่หั่นฝอยไว้นะครับ ก็ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใบมะกรูดแล้วก็พริกหั่นนะฮะก็ใส่เข้าไปเลยเม็ดพริกไทยสดด้วยนะฮะ ก็ให้ความหอมขึ้น คราวนี้ก็เอาให้เข้ากันนะครับ คราวนี้ก็เหลืออย่างสุดท้ายนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปเลยครับใบกะเพรานะครับ เป็นใบกะเพราป่านะครับ ใบเล็กๆ แต่หอมมากร้อนแรงครับ อร่อยมากครับหอ อันนี้ก็ผัดคั่วแบบแห้งๆนะผัดแบบแห้งๆนะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะทานเป็นกับข้าวแล้วก็เป็นกับแกล้มด้วยนะครับเพื่อนๆ หอมๆเลยครับ อร่อยมากครับกระดูกแบบกรอบมากครับเพื่อนๆต้องลองครับ ก็เป็นอาหารแบบบ้านๆนะครับต้องขอโทษเพื่อนๆที่ไม่รับประทานด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ